สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลับคมใบมีดตัดหญ้านะครับ ให้คมเหมือนใหม่นะครับ ใบมีดตัวนี้นะครับเป็นใบวงเดือนนะครับ นี่นะครับ เวลาใช้งานไปนะครับ ใบมีดก็เริ่มไม่ค่อยคมนะครับ ตัวนี้ไม่มีฟันคาบ่ายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นใบขนาด 12 นิ้วนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็เป็น ลูกหมูนะครับ หรือว่าหินเจียนะครับ ส่วน ใบนะครับก็ ใช้เป็นใบที่ ไม่ค่อยบางมากนะครับ ถ้าเป็นใบบางจะเป็นใบสีเขียวนะครับ แต่ตัวนี้หนากว่า ใบบางหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นใบเจียนะครับ ถ้าเป็นใบบาง จะเจียเข้าช้านะครับ ใบตัวนั้นใช้สำหรับตัดนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือแว่นตานะครับ วิธีการนะครับ วิธีการลับคมนะครับ ก็คือ จะลับคมตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงฟันปกติตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะลับคมตรงหัวนะครับ นี่นะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ถ้าหัวตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแหลมนะครับ จะตัดหญ้าเข้าดีนะครับ แต่ถ้าหัวตรงนี้หม่นนะครับ เวลาไปโดนหญ้านะครับ ผมจะหาหญ้ามาลองดูนะครับ นี่นะครับ เวลาโดนหญ้าแบบนี้นะครับ ตรงสันตรงนี้จะไปโดนนะครับ ตรงที่ไม่มีคมนะครับ จะไปโดนทำให้ รู้สึกว่าจะตัดหญ้า ขาดยากนะครับ แต่ถ้าตรงนี้แหลมนะครับ ตรงปลายตรงนี้นะครับไอ้ตรงมุมจิกตรงนี้จะเข้าก่อนนะครับ เข้าแล้วหญ้าก็จะขาดง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลับคมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่นะครับ เราเจียตรงนี้เสร็จนะครับ เจียตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ต้องมาเจียด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ด้านบนนะครับ ไม่ต้องเจียบ่อยก็ได้นะครับ อาจจะตัดไปรู้สึกว่าตรงนี้มันหม่นๆนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้ หม่นนะครับ นี่มันจะหม่นมันจะเป็นโค้งๆนะครับ เราค่อยมาเจียตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น นี่นะครับเจียลักษณะนี้นะครับ นี่เจียตรงนี้นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ การเจียก็ ประมาณนี้นะครับ เอาให้ปลายตรงนี้นะครับ รู้สึกว่า จะแหลมๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ นี่นะครับเจียตรงปลายตรงนี้นะครับ เวลาโดนหญ้านะครับ โดนหญ้านะครับ ตรงปลายตรงนี้จะโดนก่อน นี่นะครับส่วนนี้จะโดนก่อนนะครับแต่ถ้าเราตัดไปนะครับตรงปลายตรงนี้จะเริ่มหมุนนะครับจะเริ่ม โค้งเข้าด้านในนะครับ แล้วด้านหลังตรงนี้ก็จะไปโดนนะครับทำให้ไม่ค่อยกินหญ้านะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปลองทำตามได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีวิธีการลับคมใบมีด ก็แนะนำบอกได้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ